สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ วันนี้เริ่มกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ขอบคุณทุกเหล่าทัพนะคะที่ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มกำลังความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะพร้อมทั้งให้ดำรงความต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองค่ะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมสภากลาโหมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกสนิทชนกสังขจารย์ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศและพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมกองบัญชาการกองทัพไทยอาคารกองบัญชาการกองทัพไทย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวขอบคุณปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพและกำลังพลทุกนายที่ได้ปฏิบัติภารกิจและขับเคลื่อนการดำเนินงานของกระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้และการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาต่างๆตลอดห้วงเดือนที่ผ่านมา อีกทั้งยังได้เน้นย้ำให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือปฏิบัติให้เป็นระเบียบตามที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดโปร่งใสมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสามารถตรวจสอบได้และเตรียมความพร้อมในการชี้แจงเหตุผลความจำเป็นในการใช้จ่ายงบประมาณของกระทรวงกลาโหม นอกจากนี้ค่ะยังขอให้ดำรงความต่อเนื่องในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อให้การจัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของกองทัพพร้อมออกให้การสนับสนุนการแก้ไขปัญหาดังกล่าวตามที่ได้รับการร้องขอได้อย่างทันท่วงทีมีประสิทธิภาพและไม่เกิดความซ้ำซ้อนรวมทั้งรับทราบแนวทางการปฏิบัติตนที่ถูกวิธีและร่วมกันสนับสนุนมาตรการต่างๆของรัฐบาลในการแก้ไขและลดปัญหาฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานต่อไป ทั้งยังได้มีการหารือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเผาป่าฝุ่นควันข้ามแดนร่วมกันในสามประเทศนะคะคือไทยลาวและเมียนมาด้วยค่ะ ซึ่งภายหลังการประชุมสภากลาโหมนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนในประเด็นที่สำคัญสามเรื่องด้วยกันค่ะโดยประเด็นแรกค่ะเป็นเรื่องของการบรรจุข้าราชการพลเรือนเข้ามาปฏิบัติงานในกระทรวงกลาโหมซึ่งเรื่องนี้ที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบนะคะนำร่องที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะโดยเริ่มจากสายงานแพทย์พยาบาลนักธุรการและงานข่าวยืนยันว่าไม่กระทบกับกำลังรบและก็กำลังพลเดิมของกองทัพอย่างแน่นอนค่ะ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวว่าที่ประชุมสภากลาโหมในวันนี้ได้หารือเกี่ยวกับระเบียบการกำหนดตำแหน่งและคุณสมบัติตำแหน่งข้าราชการพลเรือนในสังกัดกระทรวงกลาโหมซึ่งต่อไปนี้ค่ะในกระทรวงกลาโหมจะไม่มีข้าราชการสวมชุดสีเขียวอย่างเดียวจะมีสีกากีด้วยนั่นก็หมายความว่าจะมีข้าราชการในหลายตำแหน่งที่ไม่มียศและอยู่ในระเบียบหรือว่าแท่งเดียวกับทางทหารซึ่งก็จะเป็นข้าราชการพลเรือนนะคะและเป็นไปตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงกลาโหมและย่อยมาเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วเป็นรายละเอียดการปฏิบัติต่อไป โดยวันนี้ค่ะสภากลาโหมเห็นชอบก็จะเริ่มต้นโดยไม่ให้เกิดผลกระทบต่อขวัญกำลังใจ และในวาระแรกจะเริ่มในหลายตำแหน่งแม้จะกำหนดว่าเป็นข้าราชการพลเรือนซึ่งขณะนี้ยังเป็นข้าราชการทหารยังมียศยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในทีเดียว โดยมีทางเลือกค่ะว่าให้เจ้าตัวเลือกที่จะนำไปสู่ข้าราชการพลเรือนหรือว่าอยู่ที่เดิมเหมือนกับกระทรวงอื่นๆหรือมหาวิทยาลัยที่เคยออกนอกระบบแต่หากมีการเกษียณก็จะมีการบรรจุในตำแหน่งข้าราชการพลเรือนทดแทนโดยจะเริ่มนำร่องที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเริ่มจากสายงานธุรการสารบัญสายการข่าวแพทย์และพยาบาลที่ไม่กระทบกับคนเดิมและไม่เกี่ยวข้องกับกำลังรบ ส่วนการควบคุมจำนวนข้าราชการพลเรือนค่ะนายสุทินก็ได้กล่าวว่าถือโอกาสกำกับควบคุมให้ลดลงจะทำให้ประหยัดงบประมาณส่วนเรื่องของสวัสดิการนั้นก็ใกล้เคียงกับทหารที่มียศและเชื่อว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเริ่มเห็นตัวเลขงบประมาณทางด้านกำลังพลเช่นเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการลดลงอย่างมีนัยยะ ขณะนี้ค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอนเพื่อให้กองทัพแข็งแรงอยู่และมีขวัญกำลังใจ โดยย้ำว่าเรื่องของขวัญกำลังใจนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญไม่เช่นนั้นเสือก็จะกลายเป็นแมวได้ถ้าขาดขวัญ ส่วนเหล่าทัพอื่นก็อยู่ระหว่างการเตรียมการเข้าสู่ข้าราชการสองประเภทเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการลดทหารชั้นนายพลทางกองทัพก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วมีเรื่องของการ Early Retire และการจูงใจให้เกษียณด้วย ส่วนกรณีความคืบหน้าของเรือดำน้ำค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวว่าหลังอัยการสูงสุดส่งคำตอบมาให้ทางกองทัพเรือว่าได้อ่านแล้วนั้นจะมีการหารือในเร็วๆนี้โดยเชิญผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองทัพเรือมาหารือกับฝ่ายนโยบายและฝ่ายกฎหมายเพื่อที่จะหาข้อสรุปสุดท้ายต้องจบที่คณะรัฐมนตรีค่ะ ส่วนที่กองทัพเรือได้ส่งหนังสือสอบถามเรื่องของข้อกฎหมายหลายกระทรวงนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าเท่าที่ทราบมีอัยการสูงสุดเป็นหลักเรื่องอื่นไม่ทราบนะคะอาจจะเป็นการถามความคิดเห็นอย่างไม่เป็นทางการก็เป็นได้ ซึ่งขณะนี้ผู้บัญชาการทหารเรือไปราชการต่างประเทศมีแผนเดินทางกลับในวันที่ สิบหก มกราคมซึ่งก็จะรีบหารือกันอยากจะให้จบให้เร็วที่สุดแต่หากจบเร็วแล้วเสียหายก็จำเป็นต้องใช้เวลาค่ะ สำหรับจุดยืนของรัฐบาลและส่วนตัวจะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตหรือว่าจะเดินหน้าต่อในเรื่องของเรือดำน้ำติดเครื่องยนต์จีนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ย้ำว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้นแต่ว่ายึดสามหลักด้วยกันค่ะคือความต้องการของกองทัพเรือผลประโยชน์ของประเทศจะต้องไม่เสียหายและไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหากยึดสามหลักนี้นะคะผลที่ออกมาก็จะเป็นแนวทางในการดำเนินการต่อไปค่ะ คณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกได้ลงพื้นที่เยี่ยมกำลังพลนะคะพร้อมจัดการฝึกอบรมศิลปะป้องกันตัวมวยไทยให้กับกำลังพลและทหารใหม่ในสังกัดกองทัพภาคที่สามค่ะ พลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกพร้อมด้วยร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวสังกัดศูนย์การกำลังสำรองค่ะได้ลงพื้นที่เดินทางมาปฏิบัติภารกิจในกองทัพภาคที่สามโดยได้ไปมอบอุปกรณ์การเรียนผ้าห่มกันหนาวและร่วมฝึกทักษะมวยไทยให้กับนักเรียนโรงเรียนท่านหญิงวิไลอมาตยกุลบ้านเปิ่งเคลิงตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากจำนวนหนึ่งร้อยคน พร้อมกันนี้นะคะได้เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการสืบสกุลและฐานปฏิบัติการช่องทางห้วยแดนเพื่อมอบธงชาติไทยแก่กำลังพลและพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จากนั้นค่ะคณะได้เดินทางมายังสนามฟุตบอลกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อร่วมกิจกรรมฝึกศิลปะป้องกันตัวมวยไทยโดยมีพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานเปิดการฝึกศิลปะป้องกันตัวมวยไทยตามโครงการการฝึกพัฒนาทักษะศิลปะป้องกันตัวมวยไทยให้กับกำลังพลและทหารใหม่ในสังกัดกองทัพภาคที่สาม โดยมีร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวเป็นผู้ฝึกสอนค่ะพร้อมทั้งถ่ายทอดทางไกลผ่านจอภาพหรือว่าระบบ วี ที ซี ไปยังหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะคะเพื่อส่งเสริมให้กำลังพลมีทักษะความสามารถด้านศิลปะป้องกันตัวและนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นสามารถหลีกเลี่ยงภัยคุกคามตรงหน้าต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้ตนเองพ้นภัยได้อย่างมีทักษะค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่แสดงความยินดีกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาพร้อมทั้งอวยพรปีใหม่นะคะและหารือร่วมกันในการสร้างความร่วมมือแก้ปัญหาชายแดนใต้ค่ะ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นำคณะเข้าเยี่ยมคารวะแสดงความยินดีกับนายอับดุลบาซิเจมะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ พร้อมถือโอกาสอวยพรปีใหม่และมอบกระเช้าปีใหม่ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด และพูดคุยหารือถึงข้อปฏิบัติต่างๆที่สำคัญอันจะเป็นการสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณบริเวณสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ เพื่อร่วมพูดคุยหารือสร้างสัมพันธ์อันดีแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันในการสร้างความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนที่ใกล้จะถึงนี้นะคะทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้ายังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกทุกกิจกรรมเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างมีความสุขและขอความร่วมมือจากผู้นำศาสนาค่ะในเรื่องของการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนซึ่งผู้นำศาสนาก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญ ทางด้านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาก็ได้กล่าวขอบคุณพร้อมทั้งชื่นชมการทำงานในการแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงที่ผ่านมาและพร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ทางนี้นะคะก็ได้ร่วมกันขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าขอให้การทำงานการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นราบรื่นและประสบความสำเร็จนำความสันติสุขกลับมายังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารแวดวงเหล่าทัพกันต่อค่ะ
น้องสาวโทรจากกรุงเทพ ให้เข้ามาหาแม่แม่ป่วยติดเตียง ช่วงสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ขอรถยนต์เข้ามาก็จอดข้างบนนั่นแหละจอดเสร็จแล้วก็ ลงมาช่วย ขนของเสร็จแล้วก็หมู่บอยเข้ามาว่าน้ำออกไม่ได้แล้วที่โรงฆ่าสัตว์เพราะว่า มันเชี่ยว และประตูก็เปิดไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปทางหน้าต่างกัน ห้าทุ่มกว่าๆรอเรือท้องแบนเทศบาลทีนี้แม่ผู้ป่วยติดเตียงน้ำเข้ามาในบ้านแล้วโชคดีที่ว่าเบาะลอย ก็เลยผู้ป่วยติดเตียงก็เลยลอยตามเบาะขึ้นไปพวกเราก็เลยประคองไว้เฉยๆจนถึงตีสองทีนี้น้ำก็เลยคอตีสามเรือท้องแบนมาก็เริ่มช่วยข้างในมาก่อน เสร็จแล้วก็ทีนี้น้ำมันถึงช่องลม ก็เลย เอาเครื่องไม้เครื่องมือของเขามาทุบช่องลมแล้วก็แม่ออกมาทางช่องลม ส่วนน้าสาว กับหมู่บอยแล้วก็อีก อีกสองท่านก็ปีนขึ้นหลังคารออยู่บนหลังคา แล้วก็ ลงเรือทางหลังคา ส่วนชุดผมชุดหมู่บอยออกหลังเพื่อน ชุดสุดท้าย ก็เนี่ยขอบคุณทั้งหมู่บอยแล้วก็อีกหลายคนที่มาช่วยแล้วก็ทั้ง เรือท้องแบนเทศบาลด้วยที่มาช่วยนายกก็มารอที่โรงฆ่าสัตว์ตรงนู้นทหารมีไว้รบแล้วก็เนี่ยเวลาเกิดอุทกภัยทหารก็เนี่ยมาช่วยชาวบ้านอย่างนี้ได้ ดีกว่าที่เขาพูดว่าทหารมีไว้ทำอะไรก็เนี่ย ถ้าไม่เจอกับประสบการณ์กับชีวิตจะไม่รู้หรอกทหารมีไว้ทำอะไร
ช่วงนี้กลับมาติดตาม We Are Soldier กันต่อนะคะ โดยเริ่มกันที่กองทัพบกค่ะ เชิญชวนชายไทยที่สนใจ สมัครรับราชการเป็นทหารกองประจำการ โดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดรับสมัคร มีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นาย ข้อมูลจากเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ของกองทัพบก ได้เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดรับสมัครณวันนี้ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสอง นาย จากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด นายค่ะ โดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยห้าสิบสี่ นาย กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นาย กองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นาย และกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว สี่ร้อยสิบสี่ นาย ทางนี้ผู้ที่สนใจค่ะ สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สมัครได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านได้เลยค่ะซึ่งผู้สมัครก็สามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ และจะได้รับสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการ อีกทั้งก่อนปลดประจำการจะได้รับการอบรมวิชาความรู้ ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคน เพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามกรมทหารปืนใหญ่ที่สามได้จัดชุดหมอเดินเท้าออกให้บริการทางการแพทย์เพื่อดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ กองพันทหารปืนใหญ่ที่สามกรมทหารปืนใหญ่ที่สามได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามกรมทหารปืนใหญ่ที่สามและเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของหน่วยลงพื้นที่ให้บริการทางการแพทย์พร้อมกับแจกยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านและหน้ากากอนามัยให้แก่ประชาชนผู้มีฐานะยากจนเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ในเบื้องต้นค่ะ ในพื้นที่ของบ้านชุมชนพัฒนาตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา โดยได้มีการเข้าพบชาวบ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อสอบถามความต้องการในการช่วยเหลือจากทางหน่วยและได้มอบชุดยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านจำนวน ยี่สิบ ชุดแก่พี่น้องประชาชนที่มีฐานะครอบครัวมีฐานะยากจนผู้สูงอายุและเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นค่ะ ต่อกันที่ชุดสันติสุขที่ หนึ่งศูนย์ห้า ชุดควบคุมที่ เก้าห้าหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขได้ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนตำบลปากูจัดกิจกรรมโครงการพี่สอนน้องในโรงเรียนตาดีกาณศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดชะลงบ้านบือราแงหมู่ที่สองตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมและเสริมสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนสร้างสังคมแห่งการให้อภัยค่ะ ทางนี้ชุดสันติสุขที่ หนึ่งศูนย์ห้า ได้จัดกิจกรรมสันทนาการพร้อมทั้งทำกิจกรรมระบายสีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแสดงสัญลักษณ์ วี อาร์ ไทย เราคือไทยสร้างความชื่นชอบแก่น้องๆนักเรียนตาดีกาเป็นอย่างมากค่ะ
สิบแปด มกราคมวันกองทัพบกวันกองทัพไทยร่วมรำลึกและภาคภูมิใจในความเสียสละของบรรพชนและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะกองทัพบกขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมความพร้อมเพรียงและความแข็งแกร่งของเหล่าทหารในพิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพบกวันกองทัพไทย สิบแปด มกราคมนี้ในทุกกองทัพภาคโดยพื้นที่ส่วนกลางจัดที่ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีชมการถ่ายทอดสดได้ทางททบห้าและสถานีวิทยุในเครือกองทัพบก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทหารนั้นไซเกิดมาใช่อื่นเพื่อผืนดินไทย
เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes ในวันนี้นะคะ เสนอตอนกรณีพิพาทอินโดจีนค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
กรณีพิพาทอินโดจีนเป็นการสู้รบระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศสเขตวีชีเหนือดินแดนอินโดจีนฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในยุโรปเยอรมันได้ยึดฝรั่งเศสเอาไว้ได้ในปีถัดมาประเทศไทยจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ถือโอกาสส่งบันทึกถึงรัฐบาลฝรั่งเศส ขอให้มีการปรับปรุงเส้นแบ่งเขตด้านอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเพื่อให้เกิดความยุติธรรมและเป็นสากลตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ โดยให้ถือเอาร่องน้ำหลังแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดนตามธรรมชาติรวมทั้งขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่าถ้าฝรั่งเศสไม่อาจป้องกันหรือรักษาดินแดนอินโดจีนเอาไว้ได้ก็ขอให้คืนดินแดนทางฝั่งลาวและกัมพูชาให้แก่ไทย แต่ทางรัฐบาลฝรั่งเศสได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องดังกล่าวพร้อมทั้งเคลื่อนทหารจากเวียดนามเข้ามาประชิดชายแดนไทยสงครามระหว่างไทยกับอินโดจีนฝรั่งเศสจึงได้เปิดฉากขึ้นตั้งแต่บัดนั้น โดยในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ชองเดกูข้าหลวงใหญ่แห่งอินโดจีนฝรั่งเศสได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเกิดการปะทะกันด้วยกำลังทหารและอาวุธกองทัพไทยได้ทำการตอบโต้โดยส่งกองทัพบกและกองทัพอากาศบุกเข้าโจมตีอินโดจีนฝรั่งเศสทางชายแดนลาวและกัมพูชา ในขณะที่กองทัพเรือส่งกองเรือออกไปสกัดกองเรือฝรั่งเศสที่พยายามล่วงล้ำเข้ามาทางอ่าวไทย การรบดำเนินเรื่อยมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขณะที่ทหารไทยกำลังฮึกเหิมเพราะประชาชนเดินขบวนสนับสนุนแต่ทางฝรั่งเศสกลับท้อแท้จึงแพ้ทุกสมรภูมิรัฐบาลญี่ปุ่นได้เสนอเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้เกิดการหยุดยิงขึ้นตัวแทนของไทยและอินโดจีนฝรั่งเศสทำการลงนามยุติการรบ โดยไทยได้ดินแดนทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตรประกอบด้วยหลวงพระบาง จำปาสัก เสียมราช พระตะบอง และศรีโสพล จากจำนวนพื้นที่ที่ไทยเสียดินแดนให้ฝรั่งเศส แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะนำชัยชนะที่สามารถกู้เกียรติและศักดิ์ศรีของไทยกลับคืนมาได้ แต่สิ่งที่เราต้องสูญเสียไปก็คือชีวิตและเลือดเนื้อของเหล่าผู้กล้าหาญที่มีทั้งทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจและพลเรือนที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ด้วยความกล้าหาญ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ประเทศไทยได้ประกาศสงครามอินโดจีนกับประเทศฝรั่งเศส ภายหลังสงครามสงบลงจึงยึดถือวันที่ เจ็ด มกราคมของทุกปี เป็นวันครบรอบไทยเข้าร่วมสงครามฝรั่งเศสไทย กรณีพิพาทอินโดจีน และจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ให้สร้างอนุสาวรีย์เพื่อระลึกถึงความเสียสละ และความกล้าหาญของทหารทั้งสามเหล่าทัพ ตำรวจ และพลเรือน นั่นก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเอง ในปัจจุบันคือสถาปัตยกรรมที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญในด้านการคมนาคมของกรุงเทพมหานคร ถูกสร้างขึ้นตามรูปทรงดาบปลายปืน มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เมตร ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางวงเวียนขนาดใหญ่แห่งนี้มาเป็นเวลา แปดสิบสอง ปี โดยมีรูปปั้นของนักรบทั้งห้าเหล่า นั่นก็คือทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจและพลเรือน รอบฐานอนุสาวรีย์จารึกรายชื่อผู้เสียชีวิต และผู้สละชีวิตเพื่อชาติจากสงครามต่างๆตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น แปดร้อยหนึ่ง คน ด้วยความกล้าหาญสมศักดิ์ศรี
วันนี้ในอดีต สิบห้า มกราคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์ และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า เสด็จพระราชดำเนินเยือนดอยตุงเป็นครั้งแรก และทรงริเริ่มโครงการพัฒนาดอยตุง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่ด้วยพระราชปณิธานที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งพื้นที่และชีวิตชาวไทยภูเขา โดยพระราชดำรัสว่า ตกลงฉันจะมาปลูกบ้านที่นี่ แต่ถ้าไม่มีโครงการดอยตุง ฉันก็จะไม่มาปลูกบ้านที่นี่ ฉันอยากปลูกป่ามาสิบกว่าปีแล้ว แต่ไม่มีใครรับปากฉัน สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินทรงปลูกต้นจามจุรีห้าต้น ณ บริเวณด้านหน้าหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งต้นจามจุรีนี้ทรงปลูกณวังไกลกังวล และเมื่อโตขึ้นเห็นว่าควรเข้ามหาวิทยาลัยเสียที จึงทรงนำมาปลูกไว้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมกับคำปรารภที่ว่า ฝากต้นไม้ไว้ห้าต้น ให้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาล หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ